ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมรายการแนะนำเกมประจำสัปดาห์ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วครับ กับผมป๋าแปดคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันมา 6 EP 6 เกมแล้วนะครับผมมาวันนี้ผมขอมาแนะนำเกมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบซื้อฟรีเกม หรือเพื่อนๆที่ซื้อเกมไหนต่อเกมไหนก็ไม่คุ้มเลยที่ลงทุนไปนะครับผม หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นอยากได้คำแนะนำดีๆ อยากเล่นแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หากใครเป็นแบบนี้ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับผม แล้วปัญหาการซื้อฟรีเกมที่ไม่คุ้มค่า หรือซื้อฟรีเกมหลักพันได้มาหลักสิบหลักร้อยจะหมดไปในทันทีครับ ผมขอแนะนำเกมนี้ครับ ผมซื้อฟรีเกมไปที่ 1,200 นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า 1,200 ที่ผมซื้อไปเนี่ย จะได้ผลอะไรตอบกลับมาให้ผมบ้างครับ เกมนี้ได้แปะฟรีเกมเท่านั้นครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อราคาไหนก็จะได้แค่แปะฟรีเกมนะครับผมแต่ว่ามันจะมี feature เพิ่มฟรีเกมให้เรานะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่มีดาว 2 ดวงครับ feature นั้นจะบวกมาอีก 4 ฟรีเกมนะครับผมการซื้อฟรีเกมมันดียังไงครับผมอย่างแรกเลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งปั่นเองนะครับผมรอเข้าฟรีเกมก็เสียเวลาไม่พอนะครับ เสียทุนอีกต่างหากนะครับ กว่าจะเข้ารางวัลนะครับผมแต่เงื่อนไขการซื้อฟรีเกมก็ต้องมี trick เล็กๆน้อยๆในการดูระบบของเกมนะครับผมในส่วนตรงนี้ผมจะขอแนะนำให้นะครับผมแนะนำให้ฟรีนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้อยู่นะครับ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม เกมนี้แตกต่างและดีกว่าเกมอื่นยังไงนะครับผมเพื่อนๆดูสิครับเป็นเกมที่เก็บสะสม Y หรือ Y ค้างนะครับผม Y ค้างแบบนี้เราจะได้รางวัลทุกรอบรางวัลกันไปยาวๆเลยนะครับผมดูครับไม่ดีจริงๆผมไม่กล้ามาแนะนำนะครับผมและสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยผมต้องลองกับตัวเองก่อนนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมหากใครสนใจอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะครับผมและผมจะให้คำแนะนำแบบพิเศษสุดๆเลยครับไม่มีที่ไหนให้คำแนะนำได้ดีเท่าที่นี่อย่างแน่นอนครับผม สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ดูครับวายค้างแบบนี้ครับผมนอนตีพุงไปอย่างเดียวเลยครับผมง่ายๆนะครับผมชิลๆสบายๆไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปเงินรางวัลที่เราได้รวมกันเลยดีกว่านะครับผมยังไงรอบนี้ยังไงโอ้โหเห็นไหมครับ ได้รางวัลทุกรอบครับผมเงินไหลมาแบบนี้ง่ายๆครับผมเดี๋ยวเราสำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ EP หน้าจะเป็นเกมอะไรต้องติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ